สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ เวลา 9:18 น.วันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย ไปยังโรงเรียนเยาววิทย์อำเภอกะปง จังหวัดพังงาทรงเปิดสถาบันเยาววิทย์ Pre-Vocation Education Academy ซึ่งเป็นศูนย์เตรียมอาชีวศึกษาแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดการเรียนการสอนในระดับเตรียมอาชีวศึกษานอกเหนือหลักสูตรปกติ โดยความร่วมมือของ 3 หน่วยงาน คือโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษาและภาคธุรกิจ มีแนวคิดโดยรวมเอาธุรกิจกับความเป็นมืออาชีพในด้านการศึกษามาบูรณาการร่วมกัน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของนักเรียนด้วยประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติงานจริง โรงเรียนเยาววิทย์เป็นโรงเรียนประชาสงเคราะห์แบบกินนอนสำหรับเด็กด้อยโอกาสก่อตั้งโดยมูลนิธิ Children's World Academy เมื่อปี 2548 เป็นองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพและมีทักษะในการใช้ชีวิต ปัจจุบันมีนักเรียนในอุปถัมภ์อายุ 4-18 ปีรวม 138 คน เปิดสอนในระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 และเป็นที่พักค้างสำหรับนักเรียนที่จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่เข้าศึกษาในระดับที่สูงขึ้นในสถานศึกษาอื่นโอกาสนี้เสด็จไปยังอาคารเยาววิทย์ Pre-Vocation Academy ทอดพระเนตรการเรียนการสอนการท่องเที่ยวการโรงแรมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการเตรียมอาชีวศึกษาด้านการบริการและที่พักซึ่งโรงเรียนร่วมกับโรงแรมเครือแมริออทและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้นโดยมีสภาธุรกิจกลุ่มโรงแรมแมริออทประเทศไทยรับจัดหาอาจารย์ประจำวิชาและส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการบริการมาเป็นผู้ฝึกสอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมต้น โดยนักเรียนในระดับประถมศึกษาจะได้รับการเรียนการสอนระหว่างการเรียนการสอนประจำสัปดาห์ ส่วนนักเรียนพักค้างในระดับที่สูงกว่าชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จะได้รับการศึกษาหลักสูตรดังกล่าวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ โดยนักเรียนจะได้ศึกษาภาคทฤษฎี 4 ด้านที่โรงเรียน ได้แก่การทำอาหาร การทำงานแม่บ้าน พนักงานต้อนรับ และงานบริการห้องอาหาร และฝึกภาคปฏิบัติที่โรงแรมในเครือแมริออทเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์จริง จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆของโรงเรียนอาทิ การเรียนการสอน2ภาษาระดับชั้นอนุบาล โดยจุดเด่นของนักเรียนเยาววิทย์คือนักเรียนมีทักษะด้านภาษาอังกฤษดี เนื่องจากนักเรียนต้องสื่อสารกับครูชาวต่างชาติเป็นประจำ จึงเกิดความชำนาญและกล้าสื่อสารในภาษาอังกฤษ และการเรียนการสอนหลักสูตร Aerosmith ซึ่งจัดทำเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับสมองผ่านกระบวนการฝึกคิดแก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ อันเกิดจากการได้รับการกระตุ้นทางจิตใจไม่เพียงพอ หรือไม่ได้รับการเอาใจใส่เพียงพอจากครูในช่วงปฐมวัย โดยเป็นการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนและการพูด รวมถึงนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ขั้นรุนแรง เช่นโรคความบกพร่องทางการอ่านให้สามารถตอบสนองการเรียนรู้ได้ และมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีขึ้น นอกจากนี้โรงเรียนมีแผนการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เตรียมอาชีวศึกษาเยาววิทย์ด้านการเกษตรในอีก 2 ปีข้างหน้า โดยใช้พื้นที่แปลงเกษตรของโรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรแบบยั่งยืน เน้นการฟื้นฟูและใช้รูปแบบวัฏจักรระบบนิเวศวิทยาทางธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ เวลา 11:38 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสถานีกาชาดที่ 14 พังงาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ตำบลท้ายช้าง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา เดิมชื่อสถานีกาชาดสิรินธรสาขาจังหวัดพังงา รับผิดชอบพื้นที่ 3 จังหวัด ได้แก่พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ต่อมาในปี 2558 สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ ยกสถานะสถานีกาชาดสิรินธรสาขาจังหวัดพังงา ขึ้นเป็นสถานีกาชาดที่ 14 พังงาเฉลิมพระเกียรติ เพื่อรับผิดชอบดูแลจังหวัดที่อยู่ทางฝั่งอันดามัน 5 จังหวัด ได้แก่พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เนื่องจากเมื่อเกิดกรณีมีภัยพิบัติขึ้นพร้อมๆกันหลายจังหวัดในภาคใต้ สถานีกาชาดสิรินธร สถานีกาชาดที่ 12 ทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ไม่สามารถให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ครอบคลุมและทันเวลา ประกอบกับฝั่งอันดามันยังไม่มีสถานีกาชาด โดยได้รับพระราชทานนามว่าสถานีกาชาดที่ 14 พังงาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 โอกาสนี้ทอดพระเนตรคลังสัมภาระเพื่อการบรรเทาทุกข์ประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ระบบสารสนเทศ การเงินสภากาชาดไทย ระบบประชุมทางไกล และนิทรรศการผลงานของสถานีกาชาดที่ 14 พังงา เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมีภารกิจ 3 ด้าน ได้แก่ด้านการจัดการภัยพิบัติ เป็นศูนย์ประสานงานปฏิบัติการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทยในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน เพื่อปฏิบัติงานทั้งระยะก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัย ด้านผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสโดยส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคในกลุ่มดังกล่าวการส่งเสริมอาชีพเพื่อให้สามารถดูแลตนเองช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมตามวัยรวมทั้งให้บริการเยี่ยมบ้านตรวจรักษาเบื้องต้นให้คำแนะนำด้านสุขภาพช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกรณีไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้และด้านการรักษาพยาบาลส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคซึ่งจะลงพื้นที่ในหมู่บ้านถาวรของสภากาชาดไทยได้แก่หมู่บ้านชัยพัฒนากาชาดไทยสุภานิมิตรตำบลคุระและหมู่บ้านชัยพัฒนากาชาดไทยบ้านทุ่งรักตำบลแม่นางขาวอำเภอคุระบุรีหมู่บ้านกาชาดพรุเตียวตำบลบางนายศรีอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานอกจากนี้ยังมีนิทรรศการการจัดเตรียมชุมชนพร้อมรับภัยพิบัติใน2จังหวัดคือจังหวัดพังงา 15 ชุมชน 4 อำเภอและจังหวัดตรัง 14 ชุมชน 3 อำเภอรวมทั้งการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยในจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังโดยมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วให้ความช่วยเหลือและปฐมพยาบาลผู้ประสบภัย ที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเสด็จไปทรงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศบูชาพระรัตนตรัยในวันอัฐมีบูชาซึ่งเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากเสด็จดับขันปรินิพพานได้8วันซึ่งตรงกับวันแรม8ค่ำแห่งเดือนวิสาขะหรือเดือน6เมื่อครั้งโบราณกาลมีการทำพิธีณมกุฏพันธนเจดีย์เมืองกุสินาราแคว้นมลาประเทศอินเดียนับเป็นวันที่ชาวพุทธมีความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากต้องสูญเสียพระพุทธสรีระแห่งองค์พระบรมศาสดาอันเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงด้วยเหตุนี้เมื่อถึงวันอัฐมีบูชาเวียนมาบรรจบในแต่ละปีพุทธศาสนิกชนจึงพร้อมใจการประกอบพิธีบูชาขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่หอประชุมตรีเทพสถาบันประชารัฐพิทักษ์ป่าตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกโยธินประยูรโภคราชเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถุงยังชีพพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยจำนวน 930 ครอบครัวนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้รายงานถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจังหวัดแพร่ประสบวาตภัยในห้วงวันที่ 3 ถึง 5 พฤษภาคม 2560 ซึ่งส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายในหลายพื้นที่รวม 1,804 หลังคาเรือนประกอบด้วยอำเภอเมืองแพร่ 388 หลังคาเรือนอำเภอสูงเม่น 168 หลังคาเรือนอำเภอเด่นชัย 119 หลังคาเรือนอำเภอร้องกวาง 255 หลังคาเรือนและอำเภอวังชิ้น 874 หลังคาเรือนทางจังหวัดแพร่ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกันซ่อมแซมบ้านเรือนผู้ประสบวาตภัยจนครบทุกหลังคาเรือนและได้มอบถุงยังชีพของเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่เพื่อเป็นการช่วยเหลือราษฎรในเบื้องต้นอีกด้วย และที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่และที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์กรรมการบริหารและประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์และคณะไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในจังหวัดสุโขทัยจำนวน 627 ครอบครัวจังหวัดสุโขทัยเกิดวาตภัยในช่วงวันที่ 3-7 พฤษภาคม 2560 ในพื้นที่ 3 อำเภอได้แก่อำเภอศรีนครทุ่งเสลี่ยมและอำเภอศรีสัชนาลัยซึ่งหน่วยงานในจังหวัดได้ใช้งบประมาณช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบสาธารณภัยต่างๆทั้งวาตภัยอุทกภัยและอัคคีภัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ขึ้นเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2506 เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในเบื้องต้นและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานพระราชปณิธานในการบรรเทาความเดือดร้อนและคลายความทุกข์ของราษฎรที่ประสบสาธารณภัยต่างๆจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ดำเนินการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยต่างๆอย่างต่อเนื่อง ที่จังหวัดตรังพลเอกกมนาถรุดดิษฐ์องคมนตรีและคณะได้ไปติดตามความคืบหน้าการฟื้นฟูผู้ที่ประสบอุทกภัยในช่วงเดือนธันวาคม 2559 ถึงมกราคมปี 2560 โดยได้ฟังบรรยายสรุปพบปะและให้กำลังใจนักเรียนและผู้ปกครองที่โรงเรียนสภาราชินี 2 อำเภอเมืองจังหวัดตรังพร้อมมอบโต๊ะเก้าอี้พระราชทานแก่ครูและนักเรียนซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 40 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ 12 จังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์หลัก 2 เรื่องใหญ่คือพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กที่สูญเสียผู้ปกครองเพื่อให้เด็กเหล่านั้นเรียนจนจบปริญญาตรีรวม 15 ล้านบาทซึ่งจังหวัดตรังมี1รายที่สูญเสียบิดามารดาและถือเป็นคนแรกที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษา และส่วนที่2พระราชทานทุนเพื่อซื้อโต๊ะเก้าอี้ให้แก่ครูและนักเรียนที่ประสบอุทกภัยทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาเพราะการศึกษาสร้างคนเพื่อให้เป็นคนดีช่วงบ่ายองคมนตรียังได้ไปมอบชุดเครื่องครัวและส่งมอบบ้านแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพร้อมมอบทุนการศึกษาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยปี 2559 ถึง 2560 พร้อมพบปะนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้พบปะครอบครัวโต๊ะหว่างจำนวน 4 คน คือเด็กหญิงอลิสาอายุ 2 ปี เด็กชายวงศกรอายุ 6 ปี เด็กหญิงกัญญารัตน์อายุ 7 ปี และนางสาวสุมนทาอายุ 16 ปีพร้อมมอบสมุดบัญชีเงินฝากเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นได้ไปที่โรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราชตำบลนาทราย และพบปะนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน และมอบสมุดบัญชีเงินฝากเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์แก่นักเรียนอีก 3 คน คือนายณัฐพงษ์อุ่นอำไพอายุ 17 ปี เด็กชายธนวัฒน์หอมหวนอายุ 1 ปี เด็กหญิงปัทมาหอมหวนอายุ 5 ปีสำหรับการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ช่วยเหลือโรงเรียนและครอบครัวผู้เสียชีวิตผลกระทบจากอุทกภัย และได้รับทุนการศึกษาพระราชทานที่บ้านเลขที่ 142/7 หมู่ 7 ตำบลนาเคียน อำเภอเมืองจำนวน 4 คน วันนี้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีพร้อมด้วยนายดนุชาสินทวานนท์เลขาธิการกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่บ้านเขาแดงพัฒนาตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2560 ด้วยทรงห่วงใยราษฎรซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรอาทิปลูกมันสำปะหลังลำไยข้าวโพดและเลี้ยงโคนมเมื่อถึงฤดูแล้งมักจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคจึงจำเป็นต้องมีแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตปัจจุบันโครงการดังกล่าวเริ่มขุดลอกหน้าฝายพื้นที่ประมาณ 5 ไร่และขุดลอกคลองตาโนดระยะทางประมาณ 1,400 เมตรซึ่งคาดว่าจะสามารถเพิ่มปริมาณความจุน้ำได้ 80,000 ลูกบาศก์เมตรและช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้ประมาณกว่า 2,000 ไร่ ต่อจากนั้นคณะได้เดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการก่อสร้างทำนบดินบ้านไซนอง 2 อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่โครงการนี้เป็นโครงการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่บนพื้นที่สูงเกษตรกรพยายามสร้างสระเก็บกักน้ำแต่ยังไม่พอ ปัจจุบันสำนักงานกปร.กรมชลประทานและจังหวัดจันทบุรี ตลอดจนผู้นำชุมชนและราษฎรในพื้นที่ได้ร่วมกันดำเนินงาน จัดสร้างทำนบดินบ้านไซนอง ความจุ 60,000 ลูกบาศก์เมตร คาดว่าจะได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นกว่า 54,000 ลูกบาศก์เมตร ช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรได้ประมาณ 55 ไร่ ซึ่งส่วนใหญ่ทำสวนผลไม้ปลูกทุเรียนเงาะและมังคุด ทั้งสองโครงการนี้เป็นโครงการทางด้านแหล่งน้ำที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นโครงการชุดแรกๆที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อช่วยเหลือให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง มีเจ้าภาพร่วมบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้แก่สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน คลินิกทันตกรรมเดนต้าแลนด์ ตระกูลณสงขลา โครงการพอแล้วดี กองทุนฟากฟ้าสุราลัย สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย ส่วนบรรยากาศประชาชนที่เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในวันนี้มีจากจังหวัดต่างๆและในเขตกรุงเทพมหานคร ทางที่มาเป็นหมู่คณะอาทิ ชมรมคนรักในหลวงจากจังหวัดอำนาจเจริญ กลุ่มญาติพี่น้องจากจังหวัดพังงาตลอดจนมาเป็นครอบครัวทยอยเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และวันนี้มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวน 15,415 คน และมียอดเงินโดยเสด็จพระราชกุศลกว่า 970,000 บาท จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ